ก่อนชมคลิปกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะ
เอาล่ะนะครับผมกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่กับช่องเดิมกันอีกแล้วนะครับผมก็คือ SKTER TV นะครับผมโอเคเรากลับมากับเกมลูกรักประจำช่องเราอีกแล้วนะครับผมก็คือ Anime Dimension นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมเป็นอัปเดตที่เท่าไหร่นั่นแหละ <laughs> อัปเดตที่เท่าไหร่แล้วนะครับผมซึ่งอัปเดตนี้นะครับผมเอาอธิบายกันง่ายๆเลยนะครับผมก็เป็นอัปเดตเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนาะแต่ก่อนอื่นนะก่อนเราจะเข้าเนื้อหาคลิปผมต้องพูดกันเลยว่า วันนี้นะครับผมก็คือเกมได้อัปเดตตอนตี 1นะครับผมแต่ว่าขอโทษนะครับผมไม่มีธุระเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ เบอร์ละโอเคผมอ่ะไม่ว่างช่วงเช้านะครับผมก็เลยไม่สามารถทำคลิปแล้วก็ลงคลิปได้แต่ผมตอนนี้นะผมพยายามจะอัดให้เร็วที่สุดก็คือตอนนี้นะผมเป็นเวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะครับผมก็คุณผู้ชมก็น่าจะได้ดูคลิปสักประมาณ 3-4 ทุ่มเนาะก็น่าจะประมาณนั้นเนาะไม่ก็ดึกกว่านั้นนะครับผมแต่ขออภัยจริงๆนะครับผมเพราะว่ามันดันอัปเดตในวันที่ผมมีธุระพอดีเลยก็ยังไงก็ ทุกคนก็น่าจะทันอัปเดตกันไปหมดแล้วนะ <laughs> แต่ก็ตามปกตินะครับผมช่องเราก็ต้องมาทำคลิปอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ โอเคงั้นเราเข้าเนื้อหาเลยนะครับผมไปกันเลย โอเคนะครับผมเรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับผมก่อนอื่นนะครับผมก่อนเราจะเข้าเนื้อหาหลักนะครับผมโค้ดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้เนาะใต้คลิปแล้วกันเนาะ ง่ายๆดีเราไม่ต้องใช้ภาษาศัพท์อินเตอร์แบบใต้ description นะครับผมเอาไม่นะผมเรียกใต้คลิปเลยนะครับผมโอเคก่อนเราจะเข้าอัปเดตหลักเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับผมขออธิบายเรื่อง เรียกไงดีไม่ค่อยสำคัญก่อนแล้วกันนะก็จะมีNo cooldown อันนี้มีไปแล้วนะผมแต่ว่าผมไม่เข้าใจว่า Discord เขาเขียนมาทำไมเนาะแล้วก็จะมี boost จะหยุดชั่วคราวเมื่อเราจบ Dimension นะครับผมก็คือปกติตอนเราเล่นนะผมเวลาเราเคลียร์ Dimension เสร็จมันเวลา boost ของเราก็คือ drop XP go นะครับผมมันจะกินไปอีกประมาณสัก 4-5 วิได้เนาะแต่ 4-5 วินี่ก็สำคัญนะครับผมเขาเลยมีอันนี้เพิ่มเข้ามานะผมก็ลอง test แล้วล่ะโอเคมันหยุดแบบหยุดฟึบเลยแบบเราจบปุ๊บมันหยุดฟึบเลยนะครับผมถือว่าเป็นการเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ก็สำคัญนะครับผมต่อไปนะครับผมเปลี่ยนรางวัลประจำวันนะครับผมก็คือเปลี่ยนรางวัล quest สุดท้ายนั่นแหละเนาะคุณผู้ชมจะเห็นหรือเปล่านะก็คือ quest รายสัปดาห์นะครับผมไม่ใช่ <laughs> quest รายสัปดาห์ quest รายวันนะครับผมก็คือเมื่อเราทำเสร็จ6ภารกิจแล้วนะครับผมเราก็จะได้ที่สุ่ม สัตว์เลี้ยงไว้นะครับผมก็เป็นการฟาร์มหาอีกอันหนึ่งเนาะถือว่าดีนะครับผมโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องที่ไม่ค่อยสำคัญแต่จริงมีสำคัญอันสุดท้ายก็คือ ฟาร์มเพชรเนี่ยแหละฟาร์ม ฟาร์มสัตว์เลี้ยง เอ้ยผมใช้คำว่าสัตว์เลี้ยงแล้วกันนะไม่อยากพูดภาษาอังกฤษโอเคเราได้เวลาเข้าเนื้อหาหลักแล้วนะครับผม ไปโอเคนะครับผมเราเข้าเนื้อหาหลักเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงแล้วล่ะนะ โอเคซึ่งก่อนอื่นนะครับผมวิธีหานี่มีอะไรบ้างนะครับผมวิธีหาสัตว์เลี้ยงนะครับผมมีด้วยกัน2วิธีนะครับผมอย่างแรกก็คือภารกิจนะครับผมที่ผมได้บอกไปนะครับผมได้วันละ1อันเท่านั้นนะ แล้วก็อันที่2นะครับผมก็คือกดร้านค้าครับผมอยู่นี่นะครับผมนี่ นะครับผมก็จะสุ่มได้นะครับผมโอเค ซึ่งสุ่มเนี่ยเรามีทั้งหมด9อย่าง ว้าว นะครับผมระดับ rare นะครับผม 28.67% นะครับผมระดับ Epic 4% แล้วก็ระดับ Legend 0.67% นะครับผมใช้150เพชรในการแลกนะครับผมก็จะเป็นการสุ่มนั่นแหละนะซึ่งผมเกลียดเกมกาชาเหลือเกิน <laughs> โอเคนะครับผมนี่ก็จะเป็นวิธีที่2นะครับผมในการฟาร์มซึ่ง ผมจะบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าผมนั้นไม่มีตัว Epic กับ Legend เลยนะครับผมมีแค่ระดับ rare 3ตัวนะซึ่งผมก็ไม่สามารถรีวิวได้ไงว่า ทั้ง6ตัวนี้มัน ให้ skill อะไรกับเรานะ โอ้เสียใจจังเลยแต่ไม่เป็นไรหรอกคุณผู้ชมก็น่าจะโชคดี ผมใช้ดวงกับ ไอ้นี่ไปหมด <laughs> ผมใช้ดวงกับ โคคุชิโบไม่ใช่ ไปไกลละ <laughs> กับโยริจิไปเยอะแล้วนะครับผมลงแค่4ดันได้มาก็ยังจะเอามาพูดอีกนะ โอเคซึ่งก็ขอให้คุณผู้ชมนะได้โชคดีได้แบบโอ้โหกดครั้งเดียว Legend กันไปเลยนะครับผมก็ถ้าแย่หน่อยก็ขอ Epic แล้วกันนะอย่า rare เหมือนผมเลยนะครับผมขอให้โชคดีกันแล้วกันนะในการสุ่มโอเคซึ่งต่อไปนะผมวิธีการใส่สัตว์เลี้ยงเรามาในการต่อสู้นะครับผมก็คือเรากดที่กระเป๋านะครับแล้วก็มานี่เนาะเพชรนี่สัตว์เลี้ยง นะครับผมซึ่งช่องตัวละครของเราก็จะมีนี่นะช่องสัตว์เลี้ยงเพิ่มเข้ามาซึ่งวิธีการใส่นะผมก็คือกดแล้วก็ใส่ได้แถมมีการอัปเกรดได้ด้วยซึ่งเป็นอะไรที่ผมเกลียดมากเลยนะครับผม โอเคเราจะมาดูกันก่อนเลยนะครับผมว่าตอนนี้พลังที่มันให้เรามานี่คืออะไรอาคาสะนะครับผมมันจะให้ damage 2.6 ก็คือ damage 2.6 ที่ทำนี้ก็คือไม่ได้เพิ่ม damage ให้กับตัวเรานะครับผมแต่ว่าตัวอาคาสะผมใส่ก่อนดีกว่าให้ดูหน้าตาก่อน น่ารักฟุ้งฟริ้งตัวเล็กน่ารักนะครับผมโอเคประมาณนี้ นะผมสำหรับโมเดลอาคาสะนะครับผมสิ่งที่มันจะทำก็คือเมื่อเราทำผมอธิบายตรง Energy ก่อนแล้วกัน Energy นะครับผมเมื่อเราใส่ตัวละครใช่ไหมเมื่อเราใส่สัตว์เลี้ยงนะให้สังเกตช่องซ้ายบนนะครับผมก็จะมี นี่แล้วกันโอเคเห็นเนาะเป็นรูปอาคาสะแล้วก็เป็นหลอดอย่างนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมสาธิตในโหมด ทดลองตัวอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ Energy นี้จะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อเราโจมตีนะครับผมเมื่อเราโจมตีนี่ก็คือตีธรรมดาครับผมแล้วก็ skill เนาะแต่ว่าแต้ม Energy นะผมจะไม่ขึ้นก็ต่อเมื่อเราใช้ skill E กับ R ก็คือใช้ตัวช่วยนั่นแหละนะใช้เรียกตัวช่วยเนาะมันจะไม่เพิ่มให้นะครับผม โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการเพิ่มหลอด Energy เนาะ โอเค ต่อไป นะครับผมก็คือ โอเค เรามาดู ที่นัสึนะครับผมเราให้ดู skill ก่อนเนาะ3ตัวนี้มีอะไร อากาสะนะครับผมก็ทำ damage 2.6 เป็นการปล่อยคลื่นอากาศออกไปเนาะต่อยหมัดอากาศนั่นแหละ แล้วก็นัสึปล่อยไฟนะครับผม damage แค่2นะครับ ก็คือคูณ2นั่นแหละ อ่ะผมบอกไว้ก่อนนะนัสึนี่ผมยังไม่ได้ลองนะ แต่ว่าอากาสะนะครับผมลองมาแล้วแหละมันต่อยหมัดอากาศไปประมาณ50,000เองแต่ถามว่าเยอะมันก็เยอะแหละ มันไม่นับว่าเยอะดีกว่า เพราะว่ามันเหมือนว่าการทำ damage นะครับผมมันจะขึ้นอยู่กับการตีธรรมดาเนาะผมรู้สึกว่าไม่ใช่ skill อ่ะมันคือแบบตีธรรมดาเพราะตีธรรมดาผมอยู่ที่ประมาณ30,000นิดๆถึง40,000นั่นแหละนะ ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ซากุระนี่ถ้าใครได้ระดับ rare ผมว่าตัวนี้ก็น่าจะดีสุดนะเพราะว่า heal 8%นะครับผมใช้ 90 energy ก็เยอะระดับหนึ่งเลยเนาะเพราะว่าพวกนี้นักสื่อใช้ 60นักศาสตร์ใช้ 80 ก็ ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับผมสำหรับผมก็น่าจะเอาไปใช้เล่นนะเนาะตัวสำหรับซากุระ เอ๊ะทำไมตอนแรกรู้สึกเหมือนพูดชื่อผิด เฮ้คิดไปเองนะโอเค ต่อไปเราสาธิตการอัปเกรดนะครับผมอัปเกรดรอบนี้นะผมจะไม่ได้ใช้เงินเหมือนกับทุกๆทีแล้วนะผมแล้วก็คือ เราต้องใช้พวกนี้นะครับผมในการอัปเกรดนะครับผม โอเคเราลองกดอัปเกรดนะครับผมเป็นอย่างนี้เขาจะบอกให้เราคลิกเลือกสัตว์เลี้ยงที่เราไม่ได้ใช้นะครับผมเพื่อจะมาอัปเกรดกับตัวที่เราเลือกนะ ก็คลิกไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมเอาแบบ อย่างนี้เลยแล้วกันเนาะยังไงเราก็ใช้ตัวเดียวละ ก็จากเวล1นะครับผมขึ้นไปเวล12ลองกดสิมันจะเพิ่มอะไรไหมผมไม่ทราบเหมือนกัน อ๋อนี่ไงครับผมอย่างที่ผมคิดจริงด้วยก็คือเราอัปเกรดปุ๊บก็จะเพิ่มไป เท่าที่แบบเท่าที่มันจะเพิ่มได้เนาะเราไม่รู้ว่าคำนวณยังไงนะครับผม ก็สำหรับสัตว์เลี้ยงก็เป็นประมาณนี้เนาะต่อไปเดี๋ยวผมก็จะเป็นการสาธิตให้ดูนะครับผมว่าหลอดขึ้นแล้วก็มันทำ ปฏิกิริยาอะไรยังไงนะครับผมโอเคไปกันเลยครับผม เอาละนะครับผมเรามาอยู่ในโหมดตัวทดลองแล้วนะก็อย่าช้าเลยดีกว่านะครับผมแต่ผมชอบแบบอันนี้ขอพูดก่อนเลยนะผมชอบมากเลยเวลาเราวิ่งใช่ไหมดูสัตว์เลี้ยงเรา ฮิฮิน่ารักโหเอาแบบมันได้น่ารักดีนะครับผมอ่ะเรามาดูเลยดีกว่านะครับผมก็คือตีธรรมดา อ่ะ ทำไมไม่ขึ้นละขึ้นน้อย <laughs> นี่นะครับผมปุ๊บ ก็จะเป็นขึ้นประมาณนี้เนาะ แค่ใช้ skill ก็จะเพิ่มแบบว่าเพิ่มตาม แบบผมว่าน่าจะเพิ่มตามความแรงเนาะ นี่ปุ๊บเห็นไหม skill 3ปุ๊บปุ๊บ ulti ulti นี่นะครับผมก็จะเพิ่มขึ้นประมาณนี้เนาะ ต่อไปเราแบบลองดีกว่าให้ซากุระเราใช้ skill ให้เราสิ heal 9% แต่มันไม่น่าจะเห็นผลนะ อ่ะ ปึ๊บ มีอะไรแตกต่างไปบ้างเนี่ย <laughs> โอเค ซึ่งสำหรับอัปเดตนี้ก็จะมีประมาณแค่นี้แหละเนาะ <laughs> เป็นอัปเดตที่สั้นๆ แต่ว่าก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับผมในการที่ทำให้เรานั้นกลายเป็นเกมฟาร์ม แล้วก็เกมกาชาไปโดยปริยายนะครับผม โอเค อัปเดตนี้ก็โอเคไว้เท่านี้ละกันเนาะ ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับผม เพราะว่าผมรู้สึกว่าช่วงเบลอๆเนาะ หลังจากกลับจาก ทำธุระนะครับผมก็ขออภัยจริงๆอัปเดตนี้ แล้วก็คลิปนี้ผมรู้สึกว่าไม่ค่อย ผมรู้สึกแบบ ไม่ค่อยออกมาดีเท่าไหร่นะสำหรับผมนะครับผมสำหรับตอนที่ผมอัดตอนนี้นะ โอเค งั้นถ้าผมผิดพลาดอะไรประการใดนะ ผมสามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้ด้านล่างเลยนะผมแล้วผมก็จะมาตอบคอมเมนต์เท่าที่ผมจะตอบไหวนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่รักกันชอบกันนะผมกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยละกันเนาะโอ้โห ไม่ได้พูดแบบนี้มานานละ โอเค ยังไงนะครับผมคิดถึงคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมจะต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผม เจอกัน
ないくらいに思い出になるよ。飽きちゃったらもうね、頬張ってみたけど。バイバイ。